ถุงอะไรอะเจี๊ยบ
นี่ไงไข่แกฉันไปซื้อมานะเขาขายสามสิบบาทอะฉันลดได้เหลือยี่สิบบาทเอง
เจี๊ยบเจี๊ยบพี่คนเนี้ยเอาเงินทิปแกไปให้ลุงคนนี้
ทำไมคุณพี่ทำอย่างนี้อะคะ
ดูกระเป๋าดิแบรนด์เนมเนี่ย เคยขอต่อราคาเขาบ้างไหม อะไรอะ
ไข่ไหมครับ ไข่ออร์แกนิกครับ
โต๊ะเปล่า ตัวเนี้ย
โอเค นั่งไหนอ่ะฉันนั่งนี่อ่ะ เจี๊ยบนั่งไหน
ตัวนี้แหละ
มีไหนได้ไหมคะเอ้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูนะคะ
มีอะไรให้กินบ้างเนี่ย เย็นตาโฟต้นตำรับเย็นตาโฟต้นตำรับเลือด เอ่อ กินอะไร
วันนี้มีเมนูแนะนำนะคะ เย็นตาโฟต้นตำรับทะเลเดือดค่ะ อันนี้เป็น recommend ของร้านเลยนะคะ
อื ม
อร่อยมาก เอานี่
งั้นเอา เอาอะไรดีอะ
เอาอันนี้ก็ได้เมื่อกี้ที่พี่เขาแนะนำ
เป็นต้นตำรับทะเลเดือดนะคะ
อืม
ไข่ไก่ไหมหนู
อุ้ย
ไข่ไก่สดๆนะ
ซื้อไว้ที่บ้านดีกว่า เออไข่นี่ขายยังไงจ๊ะลุง
ลุงขายถุงสามสิบนะหนู
อุ้ยแพงไปอ่ะลุงสิบฟองยี่สิบบาทก็พอแล้วนะ
ไม่แพงนะหนูนี่เป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะลุงเลี้ยงเองเลยเนี่ย
โหลุงน่ะ
นะปลอดสารพิษนะนะ
สิบฟองยี่สิบบาทก็พอแล้วลุงขายไปก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเนี่ย ได้ไหม
ก็ได้หนูแต่ว่าลุงยังไม่ได้ขายเลยนะวันเนี้ย
เออลุงเนี่ยขายราคาเนี้ยเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเยอะอะลุงนะยี่สิบบาทนะ ขอบคุณค่ะเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าหนูมาอุดหนุนอีกนะขอบคุณนะคะ
ไปนะหนู
เจี๊ยบอยู่ไหน ช้าจังเลย
เฮ้ยพวกแกฉันมาแล้ว
โอ้ยกว่าจะมา
เจี๊ยบ
เออทำธุระมานิดหน่อย
ไปไหนมาเนี่ย เออสั่งสั่งสั่งเร็วพวกฉันสั่งกันหมดแล้วเนี่ย
สั่งฉันสั่งแล้ว
คุณสั่งแล้วเหรอ
สองคน เออ
พี่คะสั่งอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะ เมนูค่ะ
ค่ะ
เอาอะไรสั่งเลย
เอ่อมีอะไรแนะนำบ้างคะ
เมนูแนะนำเป็นเมนูนี้เลยนะคะเย็นตาโฟต้นตำรับทะเลเดือดค่ะ
อ๋อได้ค่ะงั้นเอาต้มตำยำทะเลทะเลเดือดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
เป็นโคล่าค่ะ
โอเคค่ะโค้กนะคะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วพวกแกจะเอาอะไรเพิ่มปะฉันเลี้ยงเอง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
งั้นเอาเอาเป็นลวกจิ้มอีกอันหนึ่ง
อุ้ย
ได
ก็ได้เห็นเพื่อน้เลี้ยงแล้วไง
ได้ลวกจิ้มนะ
อืม
อืม
เออฉันเลี้ยง
คะ
ตามใจตามใจ
ทั้งทีอ่ะไม่เอาหน่อยเหรอเด
diet อยู่นะ
อ่ะโอเค
ดูเนี่ยเดี๋ยวคน diet เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
โอเค
รบกวนรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว
โอเคครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นถืออะไรมาเมื่อกี้
ฉันจะรอดู
เออถุงอะไรอะเจี๊ยบ
นี่ไงไข่แกฉันไปซื้อมานะเขาขายสามสิบบาทอ่ะฉันลดได้เหลือยี่สิบบาทเอง
ลุงที่นั่งเนี่ยนะ
ร้านนี้ก็มานะ
ใช่
โหเจี๊ยบแกนี่สุดยอดจริงๆอะ
เจ้าแม่แห่งการต่อจริงๆ
เออ
ระดับฉันแล้ว
ซื้อทีไรลดได้ทุกอย่างเลยเนี่ย
เออนะฉันก็ลดทุกอย่างแหละไหนบอก diet แล้วสั่งน้ำเปล่ามาแย่งโค้กผู้ฉันเนี่ยนะเอ๊ะ
เอ อ
เอามาแล้วมาแล้ว
ค่ะขออนุญาตค่ะทะเลเดือด
โอ้แกน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวกินรอกินพร้อมกัน
มาเลย
ขออนุญาตค่
อุ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ะ
อุ้ยแป๊บเดียวมาเลยอ่ะ
ค่ะ
เร็วมากค่ะคุณพี่
ทะเลเดือดทางนี้นะคะ
โอ้ยเสียดายมากเลย
เออให้เดือดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
อุ้ยโทษนะคะ
อุ้ยระวังพี่ระวังพี่ผมช่วย
ค่ะ
อืม
ทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เออเจี๊ยบ
อืม
ช่วงนี้ธุรกิจแกเป็นไงบ้างวะ
นั่นดิ
ขายดีมากแกลูกค้าเข้าแบบเยอะมากฉันเลยมีเงินมาเลี้ยงพวกแกนี่ไง
จริงป่ะ
โอ้
อืม
เฉยๆฉันเนี่ยนะได้เลื่อนเป็นผู้จัดการกองทุนเว้ย
เท่าฉันหรือเปล่าเงิน
โอ้
เงินเดือนก็
เยอะเท่าฉันเปล่า
เงินเดือนก็เจ็ดหลักอ่ะ
เอ้ย
ไม่เท่า
โอ้โห
เจ็ดหลักเลยนะไม่สู้อ่ะ
ไหร่หรอก อืม
ฉันก็เรื่อยๆอ่ะเนี่ยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยื่นเสนอเลื่อนขั้นไปอยู่อะน่าจะได้อยู่แหละ
อืม อืมสู้ๆแล้วกัน
ระดับแก
ต้องได้
ระดับแกได้อยู่แล้วอืม
ขยันอีกหน่อยนะหาความรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆยังไงก็ได้
จ้า
ใช่
ได้ออก
อืม
หยอกเล่น
ไม่ใช่ปะ
เออว่าแต่เพชร
หึ
แกไปรู้จักร้านนี้ได้ไงเนี่ย
เห็นในอินเทอร์เน็ตอะ
อ๋อ
ได้ทั้งห้าดาวเลยนะแก
อืม
อืม
ก็เลยแบบชวนมาลองดู
ใช่ตอนที่เพชรชัวร์นะฉันแบบอื้อหือร้านนี้ดังมาก
แต่ตอนแรกอะดูในรูปเหมือนเล็กเลยนะ
อืม
แต่พอมาดูจริงๆอะใหญ่มาก
ใช่
อืม
อร่อยด้วยนะไม่แปลกที่ได้ตั้งห้าดาว
อืมอร่อยจริง พี่คะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
จะต่อกันอีกเหรอฉันอิ่มแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยน่าไปคาเฟ่
อย่ามา
อุตส่าห์ไดเอทนะเนี่ย
หน่อย นั่นไงเจอกันทีอะ
อ่าสี่ร้อยบาทพอดีค่ะ
โอเคค่ะ
เออเจี๊ยบเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันเลี้ยงเอง
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ฉันเลี้ยงเองนี่ค่ะ
ค่ะ
เอาไม่ต้องทอนค่ะพี่
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะอืม
้ รวยแถมใจบุญ แต่ว่ายังไม่มีแฟนเลย เดี๋ยว
โอ้
หมายถึงเรา
ลุงคะหนูให้ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเก็บไว้นะคะ เงินเนี้ยลูกค้าเขาให้เป็นทิปค่ะ ส่วนค่าอาหารน่ะหนูได้แล้ว
ครับ
เก็บไว้เถอะค่ะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยลูกค้าให้ทิป
ข้างหลังดูไปดิ
วันเนี้ย ลุงขายไข่ไม่ได้เลยแถมโดนต่อเยอะต่างหาก ไปนะคะ
ไข่ที่เจี๊ยบบอกปะ
เนี่ยเก็บไว้นะคะ
ขอบคุณมากครับคุณนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีไข่ไว้ทานไหมครับ
นะคะ เก็บไว้เลยค่ะไม่เป็นไร
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบพี่คนเนี้ยเอาเงินทิปแกไปให้ลุงคนนี้
ทำไมคุณพี่ทำอย่างนี้อะคะ
เออขอโทษนะคะลูกค้า คือ สงสารแกนะคะ ทางเราอ่ะก็ตกลงกับพนักงานท่านอื่นแล้วว่าจะแบ่งทิปส่วนหนึ่งมาช่วยเหลือแกค่ะ ลุงแกน่าสงสารมากนะคะ ลูกเมียก็ไม่มีญาติพี่น้องก็ไม่มี เนี่ยค่ะเลี้ยงไก่ขายไข่ไปวันๆนะคะ
เจี๊ยบ ฉันว่าแกเลิกต่อราคาของถูกๆเถอะ
ยังจะต่อราคาเขาอีกไหม
นั่นดิ
เออเออไม่ต่อแล้ว
ช่วยๆกันไปนะคะห้าบาทสิบบาทก็ช่วยแกไปค่ะ
เนี่ย แก ชอบเอาเปรียบคนจนไปช่วยคนรวยรู้ป่ะ ดูกระเป๋าดิแบรนด์เนมเนี่ย เคยขอต่อราคาเขาบ้างไหม
ขอโทษนะคะลุงเดี๋ยวหนูให้ให้ที่หนูต่อมาเมื่อกี้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรลุงลุงได้แล้ว
ลุงรับไปเถอะค่ะนะคะหนูไม่สบายใจลุงเอาไปเลยค่ะ
อ่าขอบคุณนะ
รับไปเถอะลุง
ไปเถอะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่
ไปเถอะไป
ไปไหน
เข้าใจค่ะ
ไปเร็ว
ไอ้ลุงไปนะลุงสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อายจะตายอยู่แล้วนี่
ครับ
ขอบคุณนะคะโอกาสหน้ามาใช้บริการใหม่นะคะ
ครับผมขอบคุณคุณนี้มากนะครับ ที่ผมขายของหน้าร้านน่ะ แล้วยังคอยช่วยเหลือผมมาตลอดเลย
ไม่เป็นไรค่ะช่วยๆกันไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ